อันมยังสังฆานุสตินยังกโรมะเส สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
อันมยังสังฆาภิกิเตงกโร มะเส ตา
สั ทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุโต โยธาภิโทอริยปุคลสังคเสโท สีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวาเชนวัฏายังสัตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนยยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจยันตัง กาลันตเรสัมวริตุงวสังเค
อันนมยังอุทิสนาคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา อาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รัมมมาราชอินทาจโลกปาลาจเทวตา ยาโมมิตามนุสาจมาชตาเวริกาปิจา สัพเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุกิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา ขิปาหังสุลเพเจวตังอุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโม นาโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเว นะ มาโรกาสังลพันตุมา
อันนมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพนามเส
ชาราธัมโมมิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสโกหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น